คือรายการไปร้องเกะกันปะรู้สึกว่าเอ้ยช่วงนี้ฉันร้องเพลงเพราะ <laughs> พี่แก้มนะคะทุกคน
มหันตภัยแล้วร้ายไม่เอา
จะมีชีวิตยังไง ฮัลโหลค่ะซิส ไปร้องเกะกันปะ วันนี้เลย ตอนนี้กำลังไป ประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงค่ะ ได้ค่ะซิสเจอกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปร้องเกะกันปะทุกคนอาจจะงง อันนี้เป็น อี พี แรกนะคะ รายการใหม่ของช่องเรานั่นเอง นั่นก็คือรายการไปร้องเกะกันปะ คือเบสอะรู้สึกว่า เอ้ย ช่วงนี้ฉันร้องเพลงเพราะ ก็เลยอยากแบบว่าชวนศิลปินที่เรารู้จักหรือศิลปินที่ทุกคนชื่นชอบสามารถคอมเมนต์บอกได้นะ มาร้องคาราโอเกะด้วยกัน ซึ่งไม่ใช่เป็นการร้อง cover นะ คือเราอ่ะจะเอาลำโพงนี้เลยค่ะ เสียบไมค์เปิดคาราโอเกะใน iPad แล้วก็ร้องเลยจ้ะ ง่ายๆ เหมือนเราไปร้องคาราโอเกะกับเพื่อน ร้องสด เพราะฉะนั้นเนี่ยเบสก็ต้องร้องสด ศิลปินที่มาก็ต้องมี skill ในการร้องสด เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจะเป็นใครไปได้ยังไง ที่หนึ่งของเมืองไทยดีว่าสุดๆ พี่แก้มนะคะทุกคน ซึ่งเรารู้จักกันอยู่แล้ว แล้วพี่แก้มน่ารักมาก พี่แก้มมาให้เราทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะไปร้องคาราโอเกะกับพี่แก้ม ไปดูซิว่าจะรอดหรือจะร่วง แต่ อี พี ต่อไปมันต้องมีต่อ เพราะต่อให้ร่วงก็ต้องมีต่อไป เพราะซื้อลำโพงมาแล้ว วันนี้เราจะบุกไปหาพี่แก้มนะคะ ต้องขอบคุณสถานที่นะคะ สถานที่ของพี่นัทนิสามณีนะคะ พี่สาวของเราอีกหนึ่งท่านก็บริการอีกค่ะ ให้สถานที่ในการถ่ายทำ โอเค เราจะหอบลำโพงไป และไปร้องคาราโอเกะกัน ดูซิว่าจะรอดไหม ไปดูกันจ้า ตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่แก้มค่ะ
สวัสดีค่ะ ถือไมค์เวอร์
คืออะพี่แก้มบอกว่ายังร้องคาราโอเกะยังไม่ได้
ยัง
ต้องวอร์มก่อน
ปกติแล้วนักร้องจะจะต้องวอร์มเสียงก่อนเวลาเราจะร้องเพลงหรือว่ามีงานอะไรเงี้ยพี่จะวอร์มเสียงก่อนแบบสิบนาทีห้านาทีแล้วแต่
จริงจังมาก โอเค แล้วพี่มีเหรอ เครื่องวอร์มอ่ะ
นี่ไงหนูขา YouTube ก็มีลูก
อ๋อไม่ต้องมียกเปียโนคีย์บอร์ดมา
มีทุกอย่าง เมื่อก่อนใช่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วยังมีนะ
โอเค ถ้าหนูเพี้ยนพี่ พี่อย่ากดนะ
หนูมันไม่ใช่เรื่องปัญหาเลย
โอเค
มันเป็นธรรมดาโอ้ยเราร้องสดค่ะลูก
เขาเพี้ยนกันเยอะแยะ อ๋อ
เราร้องเพลงสด
เราสดนะคะ
เราไม่ได้เอาไปแข่งประกวดอะไรค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้มีถ้วยรางวัลอยู่ตรงนี้ค่ะ
ไม่ต้องกังวลนะคะทุกคนเรา enjoy คาราโอเกะแต่เราวอร์มเสียงก่อนค่ะ
อ่ะยังไงคะ พี่แก้มต้องสอนหนู
ได้ไหม bubble ถูกต้องค่ะสบายสบาย relax ไปต่อเลย ไม่ต้องเค้นมากไปเรื่อยๆสบายๆ ถูกต้องไปขึ้นอีก ดีมาก อันนี้เมื่อกี้เขาเรียก bubble ค่ะ bubble มันจะเป็นการใช้ปากของเรา ปกติแล้วถ้าใครไม่ถนัดจับนี้ได้ แต่แต่เบสทำได้ ก็เลยไม่ต้อง จริงๆมันมีวอร์มเสียงมันมีหลายแบบมาก มันทำให้เราไม่ไม่
ธรรมดาพี่แก้มเห็นหนูเงี้ยหนูเก่งนะ
โอ้ว้าวโอเคเลย
เก่งมาก
พี่สาวแบบไม่ได้แบบเป็นคนเลือกเพลงค่ะ วันนี้น้องเบสเลือกนะคะ
มหันตภัยอ่ะทุกคน
ฉันจะมีชีวิตต่อไปยังไง Oh, oh. ไม่ต้องกังวลไป จริงๆแล้วมันสบายสบาย
แต่ถ้ามันร้องได้มันดูเก่งไง
เอาอันนี้แล้วกัน ไม่ไม่อันนี้วิบรส
ของง่ายๆง่ายๆอ่ะ
มัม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 ง่ายๆนึกถึงแม่ไว้
โอเค อ่ะ
มัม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 
มัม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 
ไป
มัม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 
แม่แม่
มัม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 
ช้าช้าๆไป
มัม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 
ขึ้นอีก
มัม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 
ดีมาก
มัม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 
เลิศ
เอาแล้วปกติพี่วอร์มกี่นาที
ประมาณสิบนาที
ก่อนจะขึ้นร้องทุกครั้ง
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าไม่วอร์มมันเป็นยังไงอะ
มันไม่เป็นไรแต่แต่เราอาจจะต้องแบบว่า
สมมติไปถึงงานแล้วไม่ทันแล้วไม่มีเวลาแล้วต้องขึ้น
ไม่ไม่เป็นไรพี่ก็สามารถแบบ คือการจริง ๆ แล้วปกติถ้าเราวันนั้นเราพูดมาทั้งวันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็คือการวอร์มเสียงแต่ปกติแล้วถ้าวอร์มอ่ะมันจะดีกว่า มันจะ save เสียงเรามากกว่า
จะมีชีวิตยังไงเมื่อไม่มีใครตรงนี้สักตื่นเต้นแล้วไม่กล้ามองหน้าเขินมาก
จะเดินไปยังไง อยู่ไปยังไง เมื่อไม่มีเธอ นี่คือการเดินทางสู่
คาราโอเกะลูกร้องเล่นๆกับเพื่อนเนี่ยพี่เป็นเพื่อนหนึ่ง ร้องไปเลย
พอมองตาแล้วมันเขินอ่ะ
ไม่ต้องมองถ้างั้นไม่มองค่ะ
อันนี้นะหนูขึ้นหนูขึ้นก็ได้ หนูขึ้นไม่รู้เมื่อไรไม่รู้เมื่อไรที่ชีวิตจะเจอสักทีไม่ต้องเงียบแบบนี้แล้วพี่ก็ไม่รู้เมื่อไรไม่รู้มรสุมนี้มันจะผ่านพ้นไปสักทีเจ็บปวดด้วย
แค่นี้ยัง
เพลงฉัน
แล้วเนี่ย
เพลงฉัน
อ่า
สมหันตภัยเลวร้ายไม่เอาใช่ไหม
แค่
ได้เนี่ยแหละตัวนี้แหละอยากได้
ได้สอนอันนี้ละกัน
อ่า
สุมหันตภัยเลวร้าย มันจะ
ขออีกที
อย่างนี้คำว่าร้ายใช่ไหมคะปกติแล้วเราสุมหันตภัยเลวร้ายมันจะลูกคอแค่ร้ายไวเบโต้ก็คือลูกคอมันก็จะมาร้ายปกติหรือร้องตรงร้ายอย่างนี้ปกติแต่ถ้าอันเนี้ยมันเป็นเทคนิคนึงที่พี่แบบว่า
อืม อืม อ่า
พอไปไปแบบร้องร้องแล้วแฟนคลับชอบก็เลยจะต้องร้องโน้ตนี้ ตลอด
I can see you voice ที่พี่แบบ
เอ
แล้วมันเยอะมากเลยนะ
อ ใช่จ้ะ
แต่เราร้องคาราโอเกะมันก็ได้เหมือนกันเหรอ
ถูกต้อง ไม่ได้เพราะว่าดนตรีมันกำกับเราก็คือไม่ต้องยาวมากก็คือสุมหันตภัยเลวร้า
ใช่มันมันกับ โอ้นี่ขนาดไม่ยาวนะ
ยแค่นี้ ประมาณสี่ห้าลูก
อ่ะหนึ่ง
ลองดิ
โลบอ
ลองเต็ม
ที่ไหนอ่ะ
ร้ายมันจะเป็นร้าย
สูมาฮัน มันสูงมากเลย
สุ มัน
สูมาฮันตภัยเลวร้า
ตภัยเลวร้า ย
ย
เกือบแล้วนิดเดียว ร้าย
ส
สุมัน
ู สูมาฮัน
ตา เออ
สูมาฮันตภัยเลวร้า
นี่แหละถูกต้อง
ย
คือไม่ต้องไม่ต้องไปฟิกว่ามัน
หนูเป็นลูกศิษย์ที่เก่งใช่ไหมคะ
ไวมาก <laughs> ไม่ต้องไปไปกังวลว่ามันต้องแบบ <coughs> เหมือนพี่ไม่ใช่เราเสียงมันไม่เหมือนกันแค่รู้ว่าร้องแบบนี้แล้วก็ไปเป็นตัวของเราเอง
อ๋อ
ใช่อย่าไปอย่าไปกังวลมาก
พี่รู้ป่าวว่าหนูร้องเพลงได้ไหม
พี่รู้ว่าหนูร้องได้หนูออกซิงเกิลไง
เฮ้ย
เออพี่เห็นใน TikTok หนูเต้น
คือเรื่องที่ไม่เคยออกจากปาก
สวยงามดัง เธอเธอผู้จัดการเดียวกันได้ข่าวแหม
เออ โอเค
จะไม่รู้อะไรล่ะเราอยู่ค่ายเดียวกันเนาะ
โอเค โอเคเลย
พอใช้ใหม่มันจะดี
สู้
สู
สู้
มา
มา
หันตภัย
ไป
เวลาร้องอ่ะเบสไม่ต้องเกรงอะไรเบสเบสแค่รู้สึกนี่คือการเดินทางสู่อันตรายสู่มหันตภัยเลวร้ายเฮ้ยมันมันอยู่ใน moment อะ นี่เรากำลังจะเจอกับมหันตภัยสิ่งที่มันแบบ
อืม เหรออินตามแล้วมันจะร้องไห้นะ
เออ เอาเหรอ
พี่ไม่เป็นเหรอ
ไม่เบอร์นั้นพี่ของพี่คือพี่เป็นนักร้องไงพี่ถ่ายทอดอีกมุมมองหนึ่ง
หนูอ่ะ อ๋อของหนูอะถ้าเออหนูจะน้ำตาไหลแล้วมันแล้วเสียงมันไม่ได้เลย
น้องเป็นนักแสดงไง เข้าใจ
มันเหมือนร้องไห้ร้องเพลง
เข้าใจ มันต้อง control พี่ว่ามันอยู่ที่ แต่ละคนแบบรู้สึกยังไงตอนร้องคือส่วนตัวของพี่อะถ้าเป็นตอนประกวดพี่จะเต็มที่ตลอด
พี่แก้มสวยเนาะหนูนั่งมองเนี่ย
อุ้ย <laughs> พี่แต่งหน้าค่ะเบส
เฮ้ยสวยจริง
จริงไหมคะขอบคุณมากค่ะ
อืม
<laughs> เราก็จะไม่เราก็จะไม่ปล่อยผ่าน
หนูนั่งมองพี่อธิบายแล้วแบบพี่สวยอะ
ขอบคุณมากค่ะ อันนี้ก็คนพูดเยอะเหมือนกันนะคะ
ไม่และอีกเรื่องหนึ่ง
เลิศป่ะไม่มีการถ่อมตัวกันเลย
เราพูดเรา เราผู้จัดการคนเดียวกัน
ใช่
แล้วหนูไม่มีแฟนไง แล้วพี่เชษก็บอกว่าพี่แก้มยังไม่มีเลย
พี่อ่ะ
พี่แก้มยังไม่เห็นมีเลยไม่เห็นต้องไปมีเลย
พี่ไม่เคยมีเบสมันไม่ใช่
ใช่
มันไม่ใช่อันดับหนึ่งของพี่
พี่เชษบอกว่าพี่แก้มไม่เคยมีเลย
ไม่เคยมีค่ะ เพราะว่า พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้พี่เข้าวงการตั้งแต่พี่สิบแปดแล้วพี่มาสายร้องเพลงตลอด แล้วตัวพี่เองอ่ะพี่อยู่ในวงการมาพี่ก็รู้สึก happy กับสิ่งที่พี่ทำคือการร้องเพลงแล้วก็ครอบครัว
แต่ต้องมีนะคะหนูจะรอไปงานแต่ง
นะคะ อ้าวโหยากเชียว
งานงั้นพี่งั้นพี่ไปงานแต่งหนู
แน่นอนให้พี่ร้องเพลงไหมให้พี่ร้องเพลง
เพราะว่าหนู พูดแล้วนะ
พูดค่ะ
เธอโอ้ยอีกตั้งเจ็ดปีกว่าฉันจะแต่งงาน
เจ็ดปีเลยอ๋อเธอดูหมอใช่ไหมเธอดูดวงใช่ไหม
มามา
ฉันเดาได้เห็นไหมเพราะว่าฉันก็ดู
จริงจัง
อ่ะให้ทำสมาธิก่อน
หนูจะจริง
ทำสมาธิจริงจังถ้าจะจริงจังคือจริงจังจริงๆนี่
เหมือนครูดุเลย เหมือนโดนครูดุ
ฉันเป็นคนอย่างนี้ <laughs> เล่นคือเล่นเรียนคือเรียนโอ๊ยแรงไปไหมคะ
ได้ค่ะคุณครู หนูจะเป็นลูกศิษย์ที่ดี
เอาง่ายๆการยืน
มา อ่ะยืนยังไงยืนยังไง
ยืนอะเวลาสมมติว่าเราจะทำอะไรก็ตามถ้าเราหลังค่อม สมมติว่าเวลาร้องหลังค่อมเสียงมันจะมันจะไม่สง่าเลยเราต้องเปิดตัวก่อนแบบเปิด ขึ้นตรึบหนึ่งแล้วก็ยืนเนี่ย posture นี้คือ posture ที่สวยงามถูกต้อง แต่ไม่ได้ให้เกร็งนะคือสมมติเรารู้แล้วว่าเราอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็แบบสามารถ relax ได้จะงอก็ได้ถ้าเวลาร้องท่อนนู่นนี่นั่นแต่ว่าเราต้องไม่ลืม
แล้วแล้วศิลปินบางคนที่เขาแบบกวาดมือเยอะๆอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรมันเป็นสไตล์ของแต่ละคน
ก็คือกวาดได้
ได้มันเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนเลยคือมันแล้วแต่ว่า
อืม
คนเรามันชอบสไตล์ไหนมากกว่าพี่ว่ามันไม่ได้อยู่ที่ว่ากวาดมือแล้วแบบเราไม่เพราะนี่
ไม่รู้เมื่อไร ไม่รู้เมื่อไรที่ชีวิตฉันจะดีสักที ไม่ต้องเงียบเหงาอย่างนี้ ไม่รู้เมื่อไร ไม่รู้ว่ามรสุมนี้มันจะผ่านพ้นไปสักที เจ็บปวดรวดร้าวเหลือเกิน ไม่โทษใคร ไม่ได้โทษฟ้าดินที่ฉันเดียวดายอ้างว้างโทษตัวเอง ต้องโทษตัวเองที่ทำผิด จนต้องทำให้เธอจากไปครั้งนี้ จะมีชีวิตยังไงเมื่อไม่มีใครตรงนี้สักคน จะเดินไปยังไง อยู่ไปยังไง เมื่อไม่มีเธอ นี่คือการเดินทางสู่อันตราย สู่มหันตภัยแล้วร้าย
ฉันจะมีชีวิตต่อไปยังไง
ฉันจะมีชีวิตนี้ไปเพื่อใคร
ไม่รู้เมื่อไร ไม่รู้เมื่อไรที่ฉันจะลุกขึ้นได้สักที มันเหมือนคนใจสลาย
ไม่รู้เมื่อไร ไม่รู้ว่านานแค่ไหนน้ำตาฉันมันจะแห้งหายไป โดดเดี่ยวเดียวดายเหลือเกิน
อยากให้รู้ อยากให้รู้เหลือเกิน ว่าฉันเสียใจแค่ไหน
โทษตัวเอง ต้องโทษตัวเองที่ทำผิด จนต้องทำให้เธอจากไปครั้งนี้
จะมีชีวิตยังไง เมื่อไม่มีใครตรงนี้สักคน
จะเดินไปยังไง อยู่ไปยังไง เมื่อไม่มีเธอ
นี่คือการเดินทาง
สู่อันตราย สู่มหันตภัยเลวร้าย
ฉันจะมีชีวิตต่อไปยังไง
ฉันจะมีชีวิตนี้ไปเพื่อใคร
ฉันจะมีลมหายใจ หายใจไปทำไม เก่งมาก ร้องครั้งร้องครั้งแรกนะ ไม่เคยร้องมาก่อนเลยทำได้ขนาดนี้คือเก่งมากนะ เพราะว่าจริงๆพี่ต้องบอกก่อนเพลงนี้ช่องเสียงมันกว้างมาก มันไม่ได้เป็น
แต่มันต่ำก็ต่ำ
ใช่ไงถึงบอกไงมันเรนจ์เสียงมันกว้างมันทั้งสูงมัน
เนาะ มันเหมือนคำเนี้ยต่ำนี่คำนึงเว้นนี่เลย
ใช่ค่ะ มันเป็นความเรียกได้ว่าอัจฉริยะของนักแต่งเพลง ก็คือพี่นิ่มสีฟ้าเป็นคนแต่งแล้วพี่นิ่มแต่งเพลงแต่ละเพลงคือเพราะมาก
ขอบคุณพี่แก้มมากค่ะ
ยินดีมากๆค่ะ
ขอบคุณพี่แก้มมากนะคะ ช่องทางการติดตามผลผลงานค่ะ
ค่ะก็ติดตามได้ที่ อ่าอินสตาแกรมของแก้มวิชญาณีนะคะ เป็นภาษาอังกฤษเลย แล้วก็รวมไปถึงก็ติดตามได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางทีวีช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ว่าติดตามได้นะคะ
แน่นอน
เฮ้ยแรงไปเหรอเฮ้ย
ไม่ได้ นี่รายการคุณตั้มปะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่นะ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา ยังไม่มีแต่เดี๋ยวมีก็คือเพลงซิงเกิลที่ปล่อยล่าสุดก็คือเพลง
อ๋อ
Flame นะคะ ยังไงก็ยังไปดูไปฟังกันได้อยู่ค่ะ เพลงนั้นก็ร้องแล้วก็เต้นเลย
เออ จริงๆ อยาก มาเต้นอันนั้นเหมือนกัน
Loving me เอาไหมนิดนึง Loving me I'm loving myself
เต้นเต้นไม่ เป็น เฮ้ย เราเต้น TikTok อันนี้ไหมล่ะ
เออได้นะ
โอเค คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณพี่แก้มมากๆแล้วก็ดูว่าต่อไปเราจะไปหาเดอะสตาร์ดวงดาวคนไหน
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ นี่เราจะไปเดอะสตาร์เลยเหรอ เราไม่ไปแบบนักร้องคนอื่นเออสลับไปมาเนาะสนุกสนาน
คนอื่นบ้างคนอื่นบ้าง แต่ว่าพี่ๆเดอะสตาร์ต้องช่วยน้องก่อน
ยินดีค่ะ
เดี๋ยวเรามาเต้นเพลงนี้ปิดท้ายกันใน
ได้
TikTok
ได้ ใช่ มันจะเป็นจริงๆ มันคือ loving me ชา I'm love เข้าขานี้ก่อน แล้วก็ยกเอวทางถูกทำถูกแล้ว
อ๋อ
ใช่ มันต้องดึงขึ้น ดึงขึ้น ใช่ ดึงขึ้น ดึงขึ้นแล้วโยกเข้า
อันนี้ก็
ใช่ แล้วก็อันนี้ก็คือดึงขึ้นเหมือนกันแต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นขาใน
อ๋อโอเค ต้องดึง
ขานอกก่อน ขาใน มันจะเป็น loving me ชะ I'm loving myself I'm loving my fire พอ fire เปลี่ยนเลย
Like a flame in the rain. Loving me, I'm loving myself. Loving me, I'm loving my fire. Loving me, come on, come on, feel my flame. Loving me, I'm loving myself. Loving me, I'm loving my fire. Loving me, come on, come on, feel my flame.
เก่งมาก ขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูส่งให้ได้เลย